ไปกันเลยนะครับไป และนี่ คือบรรยากาศของ พื้นที่ในตอน แปดโมงสามนาทีนะ เป็นยังไงให้ดู มันก็ได้ตัวค่ะที่ไฟเห็น และที่จำเป็นไว้นั่นคือสตูในวิธีเฮดนะ ตอนนี้ ตอนนี้ เบลอบางส่วนของหน้าปก คลิป รวมถึงใน UnnaphitTH Studio ด้วย บางคนงง UnnaphitTH Studio คืออะไร ก็สตูเราเนี่ยแหละ การที่ชื่อ เนี่ย ดู แสงเงา ชื่อว่า Vacation จะถ่ายกับคอม ก็ เงาจริงเลย เงาจริงเงาจริงเงาจริง ให้ดูเงานะ แล้วถ้าที่ดู ตอนนี้เป็น เวลาแปดโมงห้านาที งั้น เดี๋ยวก็ เดี๋ยวแค่นี้ก็มีน้ำนิดนึง และแถมที่ยังมี รอกันนะ คือไม้กว่าน่าจะเห็นกันแล้วนะที่จริง แต่ดูสิ มันจะมี รอยเท้าดังนั้นน่ะ มันคือ มองจากด้านบน เป็นยังไงตอนเช้า และแสงไฟร้อยยี่สิบแปดจะคือพอแล้ว ตอนเช้า ก็คือเวลาที่เราจะประตูเราต้อง จริงประตูล็อกไว้ เปิดประตูก่อน ที่จำได้ มันจะใส่ได้ไหม ธรรมดาจะใส่ให้ดู แต่ว่าก็ใส่ไม่ได้ เนื่องจาก ใส่ไม่ค่อยได้ ลูกไปเราจะเปิดเฮสเตชันกันนะ ไม่มีเฮสเต ถ้าวางจากด้านบน จากด้านบนสตูแล้วนะเป็นยังไง นั่นคือวง อยู่ด้านบน ว่าเปรียบเทียบดู ด้านบน กับ ซื้อกันระเบียงแล้วนะที่ถ่าย รีวิวไม่แบบสี สมัยที่ร้านขายคอมพิวเตอร์เด็กก็ตรงนู้น รถขายไทยเด็กคือ และครั้งแรก ที่ทุกคนเห็น ตรงนี้คือที่ รถขายเด็ก จำได้ไหมอะ รถ ขายเด็ก เดี๋ยว ใต้คลิปนี้ ถ้าอยากดูนี้ที่ นี่มัน อี พี สี่แล้ว อี พี สี่ก็เปิดแล้วตอนเช้าเลยไปดูด้านหลังกันต่อว่าตอนเช้าเป็นยังไงบ้าง นี่ มีต้นไม้ดอกไม้ที่ดูดีด้วย ที่จริงก็ดูดี ก็ดูดีแล้วนะ แต่ว่า ตรงนี้ ไม่เกี่ยว เราจะอะไป ที่ยังมียังมีสองสมบัติลับนะท่านคำแบบละเดี๋ยว ถ้าได้โค้ดกับคนคนหนึ่ง เคยปรากฏในคลิป vacation ต่างๆอะ ที่หนึ่งจะเจอ ในคลิป vacation ต่างๆ นี่เราจะไปกันเลยไป พอมาถึงตรงนี้ไง ก็จะมี ตรงนี้ จะมีอะไรซ่อนไว้ ถ้าจะหลุม หลุมดำๆ และ มันจะ เป็นทางเชื่อมต่อระหว่าง ตรงนี้กับตรงนู้นด้วยนะ ที่จริงมันแค่การ พักล้อเล็กๆเอง แค่ตรง รูปบ้านเอง อยากได้เชื่อมต่อตรงนี้ เนาะ อันนี้ที่เดิมเลย โอเคชาติไหนที่เฮดนะ จะลังการมากเลย ก็คือ คันนี้มาคนเดียวอีกแล้ว ก็คือเราไม่ได้ vacation นาน แล้วก็แอดมิน ก็ไม่มีเวลาว่างด้วย แอดมินก็เลย เปิดพื้นที่นี้ แล้วถ้าอยากให้แอดแอดมินทำอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวคลิปรถถัดให้เด็กก็จะ มีนะ มีขึ้นหมดเลย กดตรงตัวไอตรง ตรงนั้นได้เลย รถขัดให้เด็กนะ ไปเอาดาบก่อน ไป กลับไปที่แอดมินสตูดิโอก่อน ไป อะไรอีก ก็ ขยะ และ ตู้เย็น เราเคยพูด พูดคุยกันนะ แต่ขอ
จะเปิดเครื่องดูดฝุ่นกับดังเลยนะคะ เครื่องดูดฝุ่นมันจะเสียงดังเหมือนอะไรนะ
ปิดปิดเลย ขอเล่นก่อน มา เอา มา มามา เล่น PlayStation ให้ดูแล้วแหละ ถึงจะมีเกมไหมครับ ก็ช่างอ่ะ เครื่องนี้มันก็หนักเหมือนกัน ก็ต้อง จากการที่เรา PlayStation เลยนะ ขอกันที่นี่แป๊บหนึ่งแอร์เนี่ย เพื่อเป็นการประหยัด เวลาทีนี้ จำได้ไหมโปรดปรานคริส มันต้องโปรดปรานคิดสิ ลืมบอกมานานแล้ว ทำไมต้อง นี่แหละลืมบอกมา เพราะพูด เพราะพูดผิดเป็นโปรดปรานคริส ที่จริงมันไม่ใช่โปรดปรานคริสต้องโปรดปรานคิด แบบเนี้ยถึงจะถูกต้อง วันนี้ค่ะเรา โอเคเราลง แผนที่ กดรูปแผนที่ให้หน่อย ที่ใกล้เคียงไปดูกันที่สตูกันก่อน ดูกันเลยไป นั่นคือรูปด้านบน ทำแบบดีนะ และ เห็นรูปด้านบน บางคนงง ฟังงงงง ว่าจะอะไร เลยไม่เลย ยังมีแลนด์มาร์คมากมาย แล้วแต่ตรง พระตรงนี้ อันนี้ที่จริง น้ำกินได้นะ บ้านเขา ยุ่งกับบ้านเขาสิ กลับมาที่เดิม และ ไม่นอนกันได้เลยนี่ หรือว่าจะเข้าไปสัก ก็ตรงนี้ก็ ห้องนั้นนะ ไปเนี่ย ที่จริง เขาดูหนูยิ้มอยู่แอบกันอยู่ โอเค ไป ยังด้านบนเลย ด้านบนก็แบบนี้ จะเปิดรูปภาพเลยนะ จบแล้วจบ จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว